ถุดิบอันยิ่งใหญ่ของเราในวันนี้
หอยนางรมพุงปลาช่อน้
และ โอ หัวช่อนมันมีส่วนประกอบของอะไรบ้างคะเนี่ย
เรามาทำ นี่ฮะพุงมันมีไข่ด้วยเห็นไหมพุงปลาช่อนจะมีความมันอยู่ เลยเอาไปต้มก่อนจะได้ให้มันน้อยลงเพราะพวกมันที่เราไม่อยากกินออกไป มาดูกันทำยังไงน้ำเดือดแล้วลุย
จ้ะ
เครื่องต้มยำลงไปก่อนเลย สีแดงแรงฤทธิ์นี่ลงไปง่ายๆ ลงไปต้มเห็ดแชมปิญองของเรา ฟ้าใส่เห็ดลงไป นี่น้ำพริกเผานะฮะเพื่อความเข้มข้นนะครับนี่ต้องการแบบเข้มๆสะใจก้อนโตๆไปเลยจะได้แซ่บๆนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับนมข้นจืดครับเทลงไป
น้ำพริกเผาจ้ะ ก้อนใหญ่มากจ้ะ
ช่างเข้ากันเข้ากัน
เพื่อความนัวนะจ๊ะ
ปรุงรสนะครับใส่น้ำปลาลงไป ตามปริมาณที่ชอบ
จ้ะ
พริกสองแบบคือ นี่พริกสดลงไปอย่างนี
หู พริกส้
เพื่อความสวยงามแล้วก็พริกป่นบ้านคุณก็ดีด้วยเพราะว่าแซ่บมากแซ่บลืม
ด
นี่ใส่ไป2พริกเลยปลาช่อนเริ่มลงไปเลยนะครับ ร้อยเดียวได้มาสี่ได้มา2ชิ้นใหญ่2ชิ้นเล็ก
ครับ
ฟ้าจะล้นหม้อไหมเนี่ย อีกชิ้นหนึ่งลงไป
เธอยังไม่ชินกับความล้นของเธออีกเหรอ
นี่เอาหม้อใหญ่ขึ้นเลยนะ
ฉันหมายถึงการแต่งกาย
เหรอแหม
<laughs> ใครเห็นด้วยยกมือขึ้นค่ะ
นี่นะฮะคนพอมันเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมครับบีบมะนาวลงไปเลยแบบนี้ปรุงรสตามใจชอบนะใครอยากใส่ผงปรุงรสก็ได้นะแต่วันนี้อบแบบไม่เอาไม่ใส่เพราะว่าปรุงแล้วนะฮะ
ใกล้เสร็จแล้ว
นี่ใส่หอยนางรมลงไปแล้วปิดไฟได้เลย
ตัวยักษ์มากคุณโชว์ความยักษ์ก่อนค่ะ
นี่ฮะหอยนางรมตัวเท่ามือ
ดูสิ
ใหญ่มากๆใส่ลงไปใส่ลงไป6ตัว
โอ้โหมันจะล้นตอนนี้แหละ
6 ตัว กะพอดีว่ามันไม่ล้นเรียบร้อย
โอ้มันปริ่มหม้อมากอะเธอดู
นี่ครับเรียบร้อยแล
โอ้
วต้มยำหอยมีห้อยนางรมด้วยตัวเบ้งมาก
ย
น
ไหนดูเนื้อปลาสิคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ี่ พุงปลาช่อนครับ
พุงปลาโอ้ชิ้นโตเวอร์
ชิ้นโตมาก มาเรามากินกันดีกว่า
อุดมด้วยโปรตีนและโอเมก้า
ถูกต้องขอชิมก่อนนะฮะ
ฮะ
Very good
เว้ย
ช่วงหลังสุกมาถึงแล้วนะฮะมาซดน้ำกันเลย โอ้โห
เผ็ดเดือดแน่นอนอ่ะ พริกลอยตุ้ม
อร่อย รสชาติเราชื่นชอบ มา ขอโจ้ยหอยกันดีกว่า
โอ๊ย
หอยนางรมนะครับมา
หอยเมื่อกี้เราใส่ไป
ลุย
ตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อที่มันจะได้
สุกกำลังดีเลยอะ
สุกกำลังดีไม่หดตัว
หนึบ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 
ใส่ไปเร็วเดี๋ยวมันแข็ง
ใช่ มีวุ้นเส้นด้วย
เอ้าเส้นมาจากไหนเนี่ย
เสกมาเสกมาวุ้นเส้น โหรอให้เย็นสักพักก่อนเลยนะครับแต่ตอนนี้นี่มีแหกนะฮะเป่าก่อน
กินเลย กินเลย
มา
นั่นคือการเช็คความร้อนเหรอคะ
เช็คความร้อนไปดิครับลุย
หมวกใบนี้เหมาะกับเธอนะ
โอ้พุงปลาพุงปลาดูมันโอ้แล้วนี่ไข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 ่
อือหือ แน่นนะจ๊ะ
แน่นๆนะฮะ ไข่ใส่อย่างนี้ครับมา
โอ้ย ต้องใส่พริกด้วยเหรอ
ลุย มันเนียนมากเลยอ่ะพุงปลาช่อนมันสะใจมากเลยชอบ ขอเนื้อนิดนึงเดี๋ยวไปละ มา เนื้อปลาช่อนนะไอ้พุงปลาช่อนลุย
มายั่วแล้วก็จากไปนะจ๊ะ
ต้มยำพุงปลาช่อนใส่หอยนางรมสุดยอดเฉียบ
ตัวไปเริ่มกินคำเดียวจ้า แล้วแต่เลย
คึกคักน่าดูเลย
ปากเลอะปากเลอะ